่าสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปอาตมาจะขอประรบเรื่องการปฏิบัติคอหนีบาปคำว่าบาปที่บรรดาในพุทธบริษัทซึ่งแปลว่าการกระทำความชั่วซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัม,มพุทธเจ้าสทรงอยนาจว่าบุคคลใดถ้าตกเป็นท้ายของความชั่ว เวลาก่อนจะตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมองมีกำลังใจกังวลอยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วยความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว,ว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ยังไงก็ตามเถิดแต่วความพระพุทธเจ้าทรงยืญญญนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่กายเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสติสัยก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วนดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเพรนว่าอาตมาเองก็ขอยยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดตนมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรงวิชาสามบ้างในหลักสูตรข้อปัญญาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้ว่าก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายเปอะไรมาบ้างเย่างนี้ทราบกัอยู่แล้ว ก็เป็นอันว่ายืนยันตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องขง้อบุลและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นำมาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกระบุญนั้นเถอเศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไรทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเล้าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูญเมื่อมันจะสูญไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมนความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปโอ่โสนก็ครอบงำก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเล่าร้อนให้แก่ตัวและบคุคคลอื่นถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบาังเอิญเฉพาะบคุคคลที่คิดว่าตายแล้วสูนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การละลึกชาติเราสอนกันได้ ถ้ามีญาติโยมพัทธบริษัททําได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติดัานด้นที่แล้วมาได้ยังไงร,รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างทนเถิดเรื่องความเห็นย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมัน อัาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจงหมดสงสัยในเมื่อเราพูดเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะห้านาทีต้องขอภัยบรรดาท่านพุทธวรวษัทในเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ,บ้างไปสวรรค์บ,บ้างคือไปสู่แดงของความสุขบ้างแดงของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดงของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดงของความสุขเราจะทำอย่างไรกันข้อนี้เขามรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ฟังคำแนะนํำของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วลองไปปฏิบัติตามถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนําไปปฏิบัติตามได้จริงอาจมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านอีกมีกี่ครั้งก็ตามกี่ใช่ก็ตามขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกาบยาภูมิทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นนสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เลีย้ยงลกดนก็ดีจะไม่มีกระทันทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจํากัดการเกิดเอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยับๆ <c oughs> ท่านทั้นหลายถ้าจะมีการเกิดจริง ถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทํากันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถทรงความดีไว้ได้อย่างนี้ถ้าหาว่าท่านจะเกิดใหม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรมเจ็ดชาติแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ ตามหลักวิชาหลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์เขานิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งเกินที่สุดแล้วก็ไม่ลาถึงที่สุด <c oughs> คือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องช้ากำลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้นมีกำลังใจกลางๆที่เรียกว่ามีกบบารมีอย่างกลาง อย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระหลานข้าวนิพานถ้ามีกําลังใจเข้มแข็งทําได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สกุขสมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากําลังใจประเภทนี้เราทําได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมอีกชาติเดียวเท่านั้น กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระราหันเขาน้านิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจา้าทรงตัดว่าให้ทุกคนให้ตัดสัโยชน์สัโยชน์นี้ถ้าตัดได้สามจะเป็นบสดาบันและศกิทาคามีเพียงแค่เป็นบสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสตะกขตรงต้องเกิดอีกเจ็ดชาติ เพียงเท่านี้บรรดาแทนพุทธบริษัทอบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วพว่าขอบลาบลา,าบายภูมิได้แทนสังโยชน์สังทั้งสิบรายการนี่มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งสกายติฐิสองวิจิกิจฉาสามสิลประตะปรามาท สามข้อในที่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสามข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนระกไ้แน่นอนไม่พบหน้ากันแล้วข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายแยติทิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราเื่อเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> ไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดนรืว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปของโสโครก แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเราไม่มีร่างกายร่างกายมีในเราความรู้สึกในสก,กาย,ยาติทิอาตมามาตั้งไว้ทั้งสาระดับก็เพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาโสดาบันหรือสกิทาคามีจะมีความรู้สึก็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตาย ถ้าอารมณ์ของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างากายนี่นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์และสลายตัวในที่สุดร่างกายของคนก็ดีของว์ก,ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม่มีควาบสะอาดไม่ไดความคำว่าส,สุขบกน่าเกลียดหน้าชังอย่างยิ่งมีความรังเกียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีก <c oughs> อันนี้แปรอารมณ์ของพระอนาคามีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ยังมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉะนั้นอขอชนบรรดาท่านพระธรริษัทเอาขอปฏิบัติแค่เบื้องต้นยึดอารมณ์ของมัสดาบัญเขาไว้เราจะเป็นมันสนดาบัญน,นสกิทาคามีหรือไม่นั้นไม่สำคัญ อย่าคำหนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นระโซดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความระหมาทจะเกิดกับรบรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาดร่างตายลงไปอาจจะไปอาบายภูมิได้จะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกิเลสหยาบทําปัญญาให้ถอยหลังตรงความว่าสังโยชนิการก,ก็คือหนึ่งสกายดิฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายสะอาด ร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายม,มีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสงสัยความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ศีลปตะปรามาตไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง รักษาสินประเพศสินหัวเต่าคือผูกเข้าผูกออกประเดี๋ยวก็ส่งตัวบ้างประเดี๋ยวก็ไม่ส่งตัวบ้างแสงย่อยข้อที่สีญญญ่กามฉันทะมีความหลงไหลไฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัยมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดหลงไหลไฝ่ฝันอยู่ในกามารมณ์สงย่อข้อที่ห้าปฏิฆะ มีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญอดข้อ, 7, ขอที่เจ็ดขอโทษขอโทษข้อที่หกดูปราคะมีความลหลงไหลฝ่ายฝ,ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูป,ปรชานข้อข้อที่เจ็ดสงสัยฝ่ายฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรืออรูป,ปรชาน ว่าดีเลิะเสษิฐแล้วข้อที่แปดมานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาอุตทจะข้อที่เก้าอุเทจะยังมีมอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดีไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่นอนใจจะจิตใจ,ใจขายความเข้มแข็ง ข้อที่สิบอวิชชาอวิชชานี่ยังมีความหลงไหลไฝ่ฝันในมนุษ์สโลกเทวโลกปรรมโลกยังเห็นว่ามนุษย์พรมโลกเทวโลกธรมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏรวมความว่าสัญญอ์้ัสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายตายเกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจะมนุษย์ตายเป็นมนุ์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้น ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้ปรตก็ได้สุรกายก็ได้สัต์ติแสงก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได,เได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ความดีนั่นความชั่วถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทหรือบรรดาเพื่อนพิ่สุสมันเนรสามารถตัดเชงโยต์ได้ถึงสิบแปการพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระอหันเป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉพระหรัน รวมความว่าเราจะไม่พบกับคําว่าการเวียนว่ายกายเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นส,สุรยกายเป็นสติชันการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้วไปอยู่นิพพานอย่างเดียวมีแต่ได้เป็นมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ไปรวมความว่าวันนี้และวันต่อไป ก็ยังไม่ชวนบรรดาญาติโยมพุทธริษัทและเพื่อนเป็นโสสมณเณรเป็นพาระนาคาม,มีหรือเป็นพาระอรหันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นโสวดาบาลสิธาคาม,มีจะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพระสีธาคาม,มีก็ดี ท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกไปอีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรตก,ก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เลี้ยกนก็ไม่เกิดจะมีแดนที่ไปที่มาระหวา่างเทวโลกกับมนุษยโลกเท่านั้นเป็นอนัตตตัดอบัยภูมิได้เด็ดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อน ทางนี้เพราะอะไรพระนรดาย่าโยกพุทธบริษัทก็ดีเพื่อนเบสุสมนเณงก็ดีอาตมาเองก็ตามสาหรับอาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อนยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังเล่นน้อยยกของเบาๆก่อน อันดับแรกลองยกสัญญอดทางสารก,การออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปนรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติชัานกันก่อนดีกว่าเอาอยัางไงกันดีตั้งต้นกันจุดนี้ธรรมดาแต่พุทธบริษัทผู้ปฏิบัติพระกรรมฐานการปฏิบัติพรทกรรมฐานในหลักสูตรก็มีชาสามก็ดี อวิญญาก็ดีเป็เสมิธายานก็ดีหากว่าท่านได้สองในวิชาสามห้านาวิญญาหกหรือสมาบัตแปด 8. แต่ว่าท่านไม่สามารถจะตัดสังโยชน์สามนการให้พ้นจากใจได้ท่านก็ยังเป็นเหยื่อของอาบายภูมิมีรรกเป็นตน้นเราก็มาลองดูมันยากนกไหม ยากก็ไม่ยากมาลองพิจรารณากันดูหนึ่งสก,กายติทิเอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขา่่าโสดาบังสิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแ่่บรรดาเพื่อนบสุสมัเองก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี มีความรู้สึกเหมือนพราโสดาบันสุจิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้บางทีเกิดไปสิบปียี่สิบปีลืมนึกที่ว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเรา ญาติโยมก็เหมือนกันพระเบญสุสรมนเนยก็เหมือนกันอัตมาก,ก็เช่นเดียวกันเราก็พวกกี่หลงขี้เหลืองเหมือนกันตอนที่ไปเรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดไว้ว่าหลับคราวนี้จะได้ตืน่นเห็นพระอาทิ์วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้ พอสว่าวงแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเป็นกลางคืนกลางวันคือคืนวันนี้จะไ่าไก็ไม่ทราบพอชีวิตในช่วงสิบสองชั่วโมงของกลางวันเราอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องความตายนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท จงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทํามาหากินไม่สั่งสนความดีอนนั้นผิดอง,งส์สมเด็จพระธรรมสามิตรสรงแนะนําว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแกล้ปลาประกอบติกาจงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเพราะไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไร สมมติว่าท่านมีสามีหรือปัญญาและมีบุตรทิดายอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปถัมภ์ถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่าแก่สักหกสิบปีหรือเจ็ดสิปีแปดิปีหรือร้อยสองอปีจะต้องตายเราก็จะไม่สั่งสมสไว,ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกกหลานยังคิดวีกานานเราจะตายไม่เป็นไร แนาวางนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบงเอินไม่ปุ๊ปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลำบากหรือเราเองก็ลำบากเพราะเรามีทรัพย์น้อยพอจะตายเข้ามาจริงๆจิตก็มีความกังวลเั้งลูกเั้่หลานตัวจิตกังวลนนดับบรนดาแต่พุทธบริษัตวจะทำให้เราต้องลงอบายตรง ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรบรัดสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้ให้เกิดขึ้นสำหรับทำทุนทำร้อนไม่เพื่อเราจงยามป่วยที่ยามแก่ในเวลาที่มันตายไปแล้วลูกหลายไม่ไม่ลำบากในการจ่ายการศพในการไปอยู่ในเบื้องหน้าเราก็หาทรัพย์สมบัติมาตามกำลังที่จะบริาหาได้ หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมา,อาทอนชีวิตอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตายทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทําความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบายภูมิมีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้น ตั้งหน้าตั้งตาทำดีพูดดีคิดดีคนที่ทำดีพูดดีและคิดดีคนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไปสัตรู ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเต็มพุทธบริษัทใครเาก็รักคนทําดีคนพูดดีและคนคิดดีเพการทําดีเป็นการกระทําที่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีใส่ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทาของเราพระการพูดดีคนก็ดีใส่ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลําบากเดือดร้อนจากคาพูดของเรา คนที่คิดดีคนไรสัตว์ในโลกจะไม่เคยความลำบากยากแค้นเมียตรายเพราะความคิดของเราเราเองก็มีได้ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นจบชื่นอกชื่นใจยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีแต่มิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอาบายภูม ต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคนต่างคิดดีอย่างนี้เจอะหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราจาที่เป็นศิรักสิ่งกันแลกกันการกระทาก็ทําไม่ไปขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกันแกล้งกันช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์ที่เร้าหมอง อย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเลือเพื่อนเพื่อนพอนิสุทธ์สมเณรเห็นด้วยไหมว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเจิดจันหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าและยิ้มแย้มแจ่มใสก็าหากันทุกคนก็มีแต่ความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องในทรัพย์สินและสิ่งของต่างๆต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันและกัน,กน สงเขาเสนอเสน่องกะติกัน,กนอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มีกำลังใจก็ดีมีแนวคิดทังความเป็นมิตรเสีย่องกรกัน,กนอย่างนี้ธรรมดาท่านพระพุทธสุสมณีทั้งหลายญาติโยมบริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมที่จะตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความเดียนดัดแรกบรรดาแต่พุทธบรษัจจะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสัญญอดีสองที่เราเรียกว่าวิจิกิชา้าทำลายวิจิิิช้าให้พ้นจากกำลังใจของเรา คำว่าวิจิจฉานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคําำคำสอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอาหารหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้านะมีจริงแนละือไม่จริงถ้ามีจริงจริงพระพุทธเจ้ากันดีไหม คำสอนของพระองค์ดีจริงๆแล้วเปล่าน่สงสยนะัยสงสัยคำสอนน่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพระอริยสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนาคราเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มีเพราะไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นไตรปิฎกโกมตเทศ ครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกขึ้นมาว่าโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาธาทำไป,ปลเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์และเป็นพระสงฆ์จ,จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชนทําให้สังคมมีความทุกข์มีความวรุกรน เพราะพระ,ะไม่เห็นจะทําอะไรถ้าจะบิดาบาตแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บิดาบาตแล้วก็บอกบุลบอกบุลบ,บ้างเรียนไรกันบ้างจีปาถามีิได้พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ีไม่สงสัยเลยไม่เชื่อสเสลยลักษณะอย่างนี้เป็นสัญญาณข้อที่สองที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิ ขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์รกเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่ก็มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปในรกมีไหมก็ตตองต่อว่าไม่มีเว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้จะเป็นเวลาน้อยมีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อย ตายปุ๊บปั๊บในขณะนั้นอาศัยจี่จิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปอมลงนรกไปอรบบันดาท่านพุทธบรัตนั้นหลายสำหรับเพื่อนต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่าน,นี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้วเครื่องหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำาป ชี้บอกหมดเวลาสานาทีแล้วจ้ะอาตมาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี